สวัสดีครับผมเดียนะครับ Dearsoldierman นะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับหน่วยรบพิเศษหน่วยหนึ่งนะครับที่มีประวัติความเป็นมาไม่ยาวเหมือนหน่วยรบพิเศษหน่วยอื่นนะครับแต่หน่วยรบพิเศษหน่วยนี้นะครับมีขีดความสามารถที่สูงนะครับจนผู้ก่อการร้ายหรือว่าศัตรูของพวกเขาเนี่ยครับจะต้องรับมืออย่างหนักนะครับเมื่อพวกเขาปรากฏตัวขึ้นนะครับนับว่าเป็นหนึ่งในหน่วยรบพิเศษที่อันตรายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือหน่วย GSG-9 นะครับซึ่งถ้าพวกเขาปรากฏตัวเนี่ยนะครับไม่มีคำว่าประนีประนอมทั้งสิ้นนะครับและพวกเขาจะปฏิบัติการกันอย่างรวดเร็วพร้อมอาวุธครบมือนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงหน่วยนี้นะครับเราต้องย้อนเวลากลับไปในประวัติศาสตร์ตอนที่เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่สองก่อนนะครับในเวลานั้นนะครับเยอรมันเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับระหว่างฝ่ายโลกเสรีและโลกคอมมิวนิสต์นะครับแน่นอนนะครับว่าวีรกรรมสุดโหดของนาซีเนี่ยที่ทำเอาไว้นะครับทำให้ประเทศทางตะวันตกเนี่ยไม่อยากให้เยอรมันเนี่ยกลับมามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีก็แต่สหรัฐอเมริกานะครับที่อยากให้เยอรมันตะวันตกเนี่ยสร้างกองทัพขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อใช้ต่อต้านหรือว่าต่อกรกับฝั่งโซเวียตนั่นเองนะครับซึ่งความปรารถนาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับก็ได้สำเร็จนะครับเยอรมันเนี่ยได้กลับมามีกองทัพอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือเรียกว่ากองป้องกันสหพันธ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแม้ว่าประชาชนชาวเยอรมันเนี่ยครับจะเข็ดหลาบจากประวัติศาสตร์บาดแผลที่นาซีเนี่ยได้ฝากไว้ก็ตามนะครับและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันของชาวโลกที่เป็นโศกนาฏกรรมและเป็นจุดกำเนิดของหน่วย GSG-9 นะครับก็ได้เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเมื่อเยอรมันเนี่ยครับได้เป็นเจ้าภาพในการจัดโอลิมปิกในเมืองมิวนิกนะครับและก็ได้เกิดเรื่องสะเทือนขวัญกับคนทั้งโลกนะครับในวันที่ ห้า กันยาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์นะครับจากองค์การกันยาทมิฬหรือเรียกตัวเองว่า Black September นะครับบุกเข้าไปในห้องพักนักกีฬาโอลิมปิกนะครับแล้วก็สังหารนักกีฬาชาวปาเลสไตน์ไปสองคนนะครับแล้วก็จับตัวประกันอีกเก้าคนนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าให้ปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์จำนวน สองร้อยสามสิบสี่ คน และอีกสองคนที่ถูกคุมขังอยู่ในเยอรมันนะครับฝ่ายทางการของเยอรมันนะครับเลือกที่จะเจรจาก่อนและที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องสะเทือนขวัญคนทั้งโลกเนี่ยครับก็คือการเจรจากับกลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มนี้นะครับถูกถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกนะครับแต่เมื่อการต่อรองเจรจานะครับดูจะไม่เป็นผลนะครับก็เหลือแต่จะเล่นไม้แข็งนะครับแต่ก็น่าเศร้านะครับที่ทางการเยอรมันในตอนนั้นเนี่ยครับไม่มีกองกำลังตำรวจแห่งชาตินะครับและไม่มีหน่วยข่าวกรองนะครับแถมจะเรียกใช้กองกำลังจากกองทัพแบบเต็มรูปแบบก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีการห้ามใช้อาวุธกองกำลังติดอาวุธบนดินแดนของเยอรมันในภาวะสันตินั่นเองนะครับจะเหลือก็แต่ตำรวจธรรมดาเท่านั้นเองนะครับที่ไม่ได้ฝึกฝนมาให้รับมือกับสถานการณ์แบบนี้นะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตห้าคนนะครับรอดอีกสามคนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของเยอรมันนะครับเสียชีวิตเพียงแค่หนึ่งคนนะครับ ส่วนตัวประกันทั้ง เก้า คนเนี่ยนะครับไม่มีใครรอดชีวิตเลยสักคนหนึ่งนะครับจากเหตุการณ์การก่อการร้ายในครั้งนั้นนะครับทำให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับการก่อการร้ายที่ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับทางรัฐบาลจึงตัดสินใจว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับที่ถูกฝึกมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์การก่อการร้ายโดยเฉพาะนะครับแต่ก็ใช่ว่าหน่วย GSG-9 นะครับจะก่อตั้งแบบราบรื่นแบบมาแบบทันท่วงทีนะครับเพราะว่านักการเมืองในสภาบางคนนะครับกลัวว่าการที่มีกองกำลังพิเศษกลุ่มใหม่นี้นะครับจะไปรื้อฟื้นความทรงจำของหน่วยชุดสตาฟเฟลนะครับหรือว่า เอส เอส นะครับในสมัยนาซีอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าอดีตเนี่ยมันผ่านมาแล้วนะครับและการก่อการร้ายที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยครับมันจะมีความรุนแรงขึ้นและมีท่าทางว่าจะไม่มีการจบลงง่ายๆนะครับสรุปทางออกของพวกเขาก็คือนะครับหน่วย GSG-9 เนี่ยครับจะต้องเป็นกองกำลังที่จะตั้งมาจากกองกำลังตำรวจนะครับไม่ใช่กองกำลังของกองทัพนะครับด้วยเหตุการณ์นี้นะครับ GSG-9 นะครับซึ่งมาจากชื่อหน่วยรักษาดินแดนพิเศษกรมเก้านะครับจึงถือกำเนิดในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับและข้อสงสัยนะครับก็คือว่าทำไมมันต้องเป็น GSG-9 หรือว่าเลขเก้าเป็นเก้าเป็นเก้าใช่ไหมครับเพราะว่าในตอนนั้นน่ะเยอรมนีเนี่ยมีกองกำลังรักษาดินแดนเพียงแค่แปดหน่วยหรือว่าแปดกองนั่นเองนะครับ GSG-9 หรือว่า GSG-9 นะครับก็มาเป็นหน่วยที่ เก้า หรือว่าเป็นอันดับที่ เก้านั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อไปหลายครั้งนะครับแต่ชื่อย่อของพวกเขาเนี่ยนะครับก็ยังเป็น GSG-9 อยู่นะครับและเป็นที่จดจำของผู้คนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ GSG-9 นะครับแบ่งออกเป็นย่อยๆสามหน่วยก็คือหน่วยสู้รบทางภาคพื้นดินนะครับทางน้ำและก็ทางอากาศนะครับอีกทั้งยังมีหน่วยสนับสนุนทางด้านข่าวกรองและการสื่อสารด้วยนะครับเปรียบเทียบหรือเรียกว่ามีหน่วยปฏิบัติการแบบครบครันคล้ายๆกับหน่วย Navy SEAL ของอเมริกานะครับมีผู้บัญชาการคนแรกนะครับคือโอริชเวนเจนเนอร์นะครับโดยหน่วย GSG-9 นะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานตำรวจสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันหลังจากก่อตั้งหน่วย GSG-9 เนี่ยครับก็ได้ดำเนินการต่อต้านการก่อการร้ายเรื่อยมานะครับทำภารกิจสำเร็จไปราว หนึ่งพันห้าร้อย ภารกิจนะครับโดยใช้อาวุธไปแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับเรียกได้ว่างานขาวงานสะอาดมากนะครับหน่วยนี้นะครับแต่ผลงานที่ถือว่าเป็นผลงานนะครับที่เปิดตัวสู่ชาวโลกจริงๆเนี่ยก็คือปฏิบัติการ Fire Spell นั่นเองนะครับที่ผู้ก่อการร้ายสี่คนเนี่ยนะครับได้ทำการยึดเครื่องบินลุฟทาซานะครับโดยยื่นข้อเสนอนะครับให้เรียกร้องให้ปล่อยตัวกลุ่มผู้หัวรุนแรง German Red Army Faction นะครับเพื่อแลกกับผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด เก้าสิบ ชีวิตนะครับโดยผู้ก่อการร้ายเนี่ยครับได้เปลี่ยนเส้นทางการบินเนี่ยไปทั่วตะวันออกกลางนะครับจนสุดท้ายนะครับเครื่องบินก็ได้ไปแล่นลงจอดที่เมืองโมกาติชูประเทศโซมาเลียนะครับ มีการเจรจาเพื่อยื้อเวลานะครับจนกระทั่งหน่วย GSG-9 เนี่ยมาถึงนะครับพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการทันทีนะครับโดยกองกำลังโซมาเลียนะครับถูกส่งออกไปนะครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ก่อการร้ายเพียงชั่วขณะนะครับไม่นานนะครับสมาชิกของหน่วย GSG-9 นะครับก็ได้เปิดฉากยิงนะครับสู้กับผู้ก่อการร้ายนะครับใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับก็ปิดจ็อบด้วยการสังหารผู้ก่อการร้ายไปถึงสามคนนะครับและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่หนึ่งนายและผู้โดยสารอีกหนึ่งคนเท่านั้นนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับชื่อเสียงของ GSG-9 นี่นะครับเลยกลายเป็นที่เลื่องลือในฐานะหน่วยพิชิตการก่อการร้ายระดับโลกเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะครับหน่วยนี้นะครับเรียกว่าเป็นหน่วยที่ค่อนข้าง tactical สูงนะและฝึกฝนกันมาอย่างดีนะครับเรียกว่า tactical สุดๆนะครับและมีความเก่งกาจขีดความสามารถที่สูงนะครับไหวพริบที่ดีสำหรับการคัดเลือกบุคลากรของหน่วย GSG-9 นะครับพวกเขาจะคัดเลือกคนจากตำรวจเยอรมันนะครับที่อายุไม่เกินสามสิบสี่ปีมีประสบการณ์การทำงานมากกว่าสองปีนะครับจะมีทั้งการสอบสัมภาษณ์วัดสมรรถภาพร่างกายและก็จิตใจนะครับแล้วก็ทักษะการยิงปืนนะครับแค่ที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับก็มีคนถูกคัดออกไปแล้วนะครับจนเหลือเพียงแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคนทั้งหมดที่มาสมัครเท่านั้นเองนะครับและคนที่ผ่านเข้ามาเนี่ยครับหลังจากนั้นนะครับพวกเขาจะต้องผ่านการฝึกขั้นพื้นฐานนะครับตั้งแต่การฝึกเป็นนักแม่นปืนนะครับการต่อสู้ระยะประชิดนะครับการไต่เขาการโรยตัวนะครับรวมถึงการปฐมพยาบาลพร้อมๆกับการฝึกความเชี่ยวชาญพิเศษเช่นการกระโดดร่มถึงการปฏิบัติการทางน้ำด้วยนะครับจริงๆนะครับการฝึกมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ข้อมูลที่เขาเปิดเผยและผมหามาได้เนี่ยมันมีเท่านี้นะครับแต่เชื่อได้เลยครับว่าการฝึกของหน่วยนี้นะครับมันต้องโหดต้องดิบอย่างแน่นอนนะครับเมื่อฝึกเสร็จนะครับพวกเขาจะได้ปฏิบัติการในฐานะของหน่วย GSG-9 อย่างเต็มตัวนะครับซึ่งตัวตนของพวกเขาเนี่ยทุกคนเนี่ยจะถูกปกปิดเป็นความลับนะครับนอกจากงานในประเทศแล้วนะครับหน่วย GSG-9 เนี่ยครับยังร่วมหรือสนับสนุนต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลกนะครับเช่นการช่วยเหลืออินเดียนะครับในเหตุการณ์การโจมตีที่มุมไบในปี สองพันแปด นะครับและยังมีสายสัมพันธ์กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษมากมายนะครับแม้แต่ไทยเองเนี่ยนะครับก็มีบุคลากรนะครับที่ได้ผ่านการฝึกตามมาตรฐานของหน่วย GSG-9 แล้วนะครับรวมถึงการจัดรูปแบบการปฏิบัติการของหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ของคนไทยที่รู้จักกันดีอยู่แล้วครับก็ได้ต้นเขามาจากหน่วย GSG-9 เนี่ยนะครับและปัจจุบันนะครับหน่วย GSG-9 นะครับก็ยังปฏิบัติภารกิจภายใต้คำขวัญ เพื่อพิทักษ์ปิตุภูมิเพื่อเป็นหนึ่งในโล่ต่อต้านการก่อการร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและในคลิปวิดีโอนี้ครับก็มีเนื้อหาอยู่เพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตสื่อออกมาใหม่ๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ